ใบดีพี่น้องทุกคนเมเนจะมาแนะนํางานรายวันคือเก่าด้วยสำหรับพี่น้องคนใดที่ต้องการงานบอกว่าจะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องดูแลผูสูงอายุหรืองานอื่นๆเนาะอยากเขามากอกใบสมัครงานสามารถเขามากอกใบสมัครได้เมอนีจะมาแนะนํางานมีงานเขามาทั้งหางานเลยเนาะมีทั้งอยู่ประจําและไปกับแม่บ้านผีเลี้ยงน้องหรือว่าดูแลผููสูงอายุเนาะมาฟังกันเลยว่าจะมีงานอยู่ไซแนงานที่หนึ่งเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนแม่เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเห็ดเวียในเมนูจังหวัดลาดบุรีหรือว่าจอมบึงนา นายจ้างมีกันอยู่3ามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงขพราคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้อันนี้เป็นงานแม่บ้านจึงดูแลผู้สูงอายุและงานที่2เป็นงานแม่บ้านถั่วปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 2 0่0บาทบ่อนเหตุงาน,นีน่เมนูแจ้งวัฒนะนาบ้านนายจ้างมีกัน3คนบ่มีสัตว์เลี้ยงนาทีก็คือทาความสะอาดบ้านถัว่วปสักผาลีดผาและเห็ดกับขา่าวเห็ดกับขา่าวน้าเล็กหน้อย <c oughs> <c oughs> และงาน ที่สามัน,นเป็นงานแหม่บ้านใบกัฟเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอลเหตุงานนี่แมนอยู่ลาดเ้าเจ็ดสิบเอ็ดบอลทำงานนี่เป็นบริษัทมีผนักงานอยู่สิบคน เขางาน8ปดโมงศูนย์ศูนย์หรืองาน17บเจ็ดโมงศูนย์ศูนย์เนาะสถานที่ทํางานก็คือบริษัทลว่มเป็นออฟฟิศเนาะต้องการหนึ่งตำแหน่งหน้าที่ก็คือทําความสะอาดทั่วไปในออฟฟิศและล้างห้องน้ำเสร็จกระจกงานที่สีเป็นงานแม่บ้านไปกราบอีกน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1นึ่งหมบาทบนเหตุงานในแมนยูสามพันม่บ้านนะจ๊ะมีกันอยู่3คนเป็นงานไปกราบเขางาน7จ็ดโมงสามสิกงาน16บหกโมงสานาทีและงานสุดท้ายนี่เป็นงาน แม่บ้านผีเลี้ยงน้องไปกรัฟอีกเนาะเงินเดือนเริ่มต้นทีหนึ่งหมื่นหาพันบาทบอลเหตุงานนี่แมนอยู่บ้างพี่น้าบ,บ้านน้นจาจังมีกันอยู่ใส่มีกันอยู่สี่คน มีกันอยู่สี่คนเนาะเขางาน8ปดมงศูนย์ศูนย์เลยงาน1ิบแปดมงศูนย์ศูนย์หน้าที่สำหรับผู้ไดที่ต้องการงานอยู่ประจําหรือว่าไปกัดมือน,นี้มีเขามาหลยเลยเนะาะไพจะกเขามากออกใบสาม,ามัครมือนีเขามากออกใบสามัครกันได้เลยเนาะขอคนที่พร้อมเริ่มงานเลยเด้อสาหรับมือหนี้จะฝากงานใบสนีเด้อเมืม่อน,นานจะมาแจกง,งานคือเกาอย่าลืมผู้ได้ที่เขามาเบิ้งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใเด้อสําหรับมือหนี้สบายดี